ครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเที่ยวหาดเจ้ากันนะครับ วันหยุดสงกรานต์ครับผม เที่ยวหาดเจ้าครับผม ผมขึ้นทะเลเลยครับ เล่นน้ำด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ครับ ลงมาถ่ายในกลางทะเลเลย เพื่อน อันนั้นจะเป็น แนวกันคลื่นนะครับ เป็นโขดหินครับแนวกันคลื่นครับผม นู่นยาวไปถึงนู่นเลยครับ นี่ลงมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันกลางทะเลเลยครับผม
เอาไว้ หมดแล้ว
ฮะ
อืมก่อนหน่อย
ไป <coughs>
ครับ ประชาสัมพันธ์นะครับบัตร เอ ที เอ็ม ของนาง สิริพรนะครับสิริพรเรือง บุษบานะครับ
นี่มีการประกาศนะครับบัตร
สิริพร
เอ ทีเอ็ม
เรืองบุษบานะครับ
ครับ เก็บบัตร เอ ที เอ็มได้กันนะครับ
เอทีเอ็มไทยพาณิชย์นะครับมาติดต่อขอรับคืนได้ที่จุดยืมเสื้อชูชีพนะครับ คุณ คุณสิริพรเรืองบุษบา
หาดเจ้าสำราญนี
มาติด้ต่อขอรับบัตร
ถ้าไม่ใส่เสื้อชูชีพก็จะไม่ให้ลงนะครับ
เอ ที เอ็มทำหล่นบริเวณจุดยืมเสื้อชูชีพนะครับมาติดต่อขอรับคืนได้นะครับ
เสื้อชูชีพนี้ให้ยืมฟรีครับผม เจ้าหน้าที่เขาให้ยืมฟรีครับ ไม่ได้เช่านะครับ
เดี๋ยวหนูเอาแมสไปเก็บข้างบนก่อนนะ
ฮะ
เอาแมสไปเก็บข้างบนก่อน
ครับแล้วก็
แมส
อ่า
ของคุณรัชนี นะครับ
เห็นลุงเพชรไหม
เว
ลุงเพชรอยู่นู่น
เวฟ้าป่ะครับลืมไว้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ นะครับบัตร เอ ที เอ็ม ลืมไว้ที่ตู้นะครับคุณ
มองหาลุงเพชรก่อน
รัชนีนะครับอวยพรนะครับคุณรัชนีอวยพรนะครับ ลืมบัตร เอ ที เอ็ม ไว้ที่ตู้นะครับ
ฮะ
เอ ที เอ็ม นะครับมาติดต่อขอรับคืนได้ที่จุดยืมเสื้อชูชีพนะครับ
นู่นอยู่นู่น เดินขึ้นไปมองหาก่อน นี่ไงนี่ไงเซก นู่นตรงขึ้นไปเลยนู่น นั่นแหละตรงขึ้นไปตรงเสื้อลายๆอ่ะ น้องมิน น้องมิน ครับเพื่อนๆบรรยากาศกลางทะเลนะครับ เจ้าหน้าที่เขาถ้าไม่ใส่เสื้อชูชีพเขาไม่ให้ลงนะครับ เขาจะเตือนตลอดเวลานะครับผม ต้องใส่ทุกคนครับ แนวกันคลื่นครับผม จะเป็นโขดหินครับ แนวกันคลื่นนะครับ
ครับขอประชาสัมพันธ์นะครับช่วงนี้นะครับตู้ชีพครับเราปิดการยืมนะครับห้าโมงนะครับ เก็บคืนไม่เกินห้าโมงครึ่งนะครับท่านใดยืมเสื้อชูชีพไปนะครับก่อนห้าโมงครึ่งขอท่านนำส่งคืนทั้งหมดนะครับ ก่อนท่านนำชูชีพส่งคืนนะครับนะครับทำความสะอาดเสื้อเรียบร้อยเลยครับด้วยน้ำทะเลนะครับล้างใหญ่เลยสายเส้นสายครับแล้วยกเหมือนโกงครับแล้วก็มาคืนที่จุดยืมเสื้อชูชีพนะครับนำกระดาษขาวมาด้วยครับเพื่อที่เราจะประชาชนแนะนำท่านง่ายๆนะครับ
เจ้าหน้าที่เขากำลัง เขาให้เก็บคืนห้าโมงนะครับเสื้อชูชีพ ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นครับผม คนเยอะมาก ในช่วงวันหยุดนะครับ
คนเริ่มขึ้นแล้วเหรอ
ฮะ
คนเขาเริ่มขึ้นแล้ว
ก็เขาให้ขึ้นฮะเมื่อกี้นี้เขาประกาศเท่าไหร่
ห้าโมงครึ่งคืนชูชีพ
ห้าโมงครึ่ง อ่าอันนี้ห้าโมง ยังไง
ตอนนี้เขาไม่ให้เช่าชูชีพ
นะ
ไม่ให้ยืมชูชีพแล้วแต่ว่าห้าโมงครึ่งอะต้องคืนชูชีพ
ถ้าคืน ว่ามืดแล้วก็ก็จะ เลิก
น้ำเริ่มขึ้นแล้วไง
ใช่ น้ำ ขึ้นแล้วอันตราย
แต่ข้างนอกแรงนะเราเห็นมันกระทบกัน
ใช่แรง
พุ่งขึ้นมาเลย
อันนั้นมันจะกันคลื่นไง
ชะลอคลื่นไหม
ชะลอ โขดหินจะชะลอคลื่น
แต่ถ้าไปอยู่ตรงระหว่างหินตรงนั้นมันน่าจะดูดลง เพราะคลื่นมันไหลลง
ใช่ ใช่เพราะขาเรา พ้นน้ำพ้นไอ้นั่นยืนไม่ได้แล้วมันจะดูดลงไปเรื่อยเราว่ายขึ้นมาไม่ได้ คลื่นมันจะดูดเราลงไป
จะดูดเราออกไปนอก
อ่า ออกไปนู่นกลางทะเลนู่นแหละ
แต่คลื่นลูกเห็ดมันในนี่นะคลื่นลูกเห็ดมันก็น้ำตื้นมันก็ดูดนะถ้ามันเกิดอย่างนั้นนะ
นะ ไม่ขาถ้าขาเราเนี่ยไปหาน้อง
ไปอยู่นู่นแล้วเหรอ
อืมถ้าขาเรายืนพื้นได้ มันก็ไม่เป็นไร
อืม
ครับดูนะครับเพื่อน
ไม่ขยับ
ๆนะ
ปะซอก
อันนี้จะเป็นลูกชายนะครับ
ปะซอก รับไปหน่อย
ไปไปไปตามน้องไปเลย ตามน้องลงไปเลย นี่จะเป็นหลานนะครับ นี่เป็นลูกชายครับผม นั่นเป็นป้าครับ
ตรงนี้เริ่มเริ่มเก็บเสื้อคืนแล้วนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่คืนเสื้อชูชีพนะครับ ดูนิดนึงครับเลอะทรายเปื้อนทรายลงไปล้างน้ำทะเลให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับนักท่องเที่ยวที่จะนำเสื้อชูชีพส่งคืนนะครับสำรวจตรวจสอบดูนิดนึงนะครับว่าเลอะทรายเปื้อนทรายลงไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน
นี่ก็มีการประกาศนะครับ
นะครับล้างด้วยน้ำทะเลก็ได้นะครับ นะครับระหว่างเดินมาก็ยกสูงๆนะครับอย่าลากทรายมาครับเดี๋ยวต้องกลับไปล้างอีกรอบนึง นะครับจากนั้นก็รอบเดียวจบนะครับ รับบัตรประชาชนคืนนะครับ กระดาษขาวๆที่เจ้าหน้าที่ไปนำกลับมาด้วยนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการค้นบัตรประชาชนคืนท่านนะครับ
ดูพระอาทิตย์ครับผม
เนี่ย
นะเออนั่นไง
คือมันต้องแบบ ตัวแรงๆเหรอ
เออตะวันแรงๆ เออตะวันแรงๆนั่นแหละ
ใช่ปะ
อืม เฮ้ยตกใจ
นึกว่ามีนหาย
<laughs> เออ
แต่ถ้าไปกับคลื่นก็ง่ายอยู่แล้ว
เออ เอออย่างนั้นแหละทำอย่างนั้นแหละ นั่นแหละ
โอ้อยากเก็ตเลยอ่ะ
ฮะ
รู้สึกว่าตัวหนูตึงง่ายมากอ่ะ
นะ
มันไม่ค่อยขยับมั้ง
อืม ขึ้นยัง
มาแช่น้ำอีกหน่อย
อืม คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ChamaAir ชาแนล ด้วยครับผม กดกระดิ่งสีดำด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชม
อืม